สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้นกด้วยเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะก็สวัสดียามเที่ยงนะคะ ตอนนี้นกก็ว่าจะเดินไปบ้านอาเนาะ แต่ก็คือร้อนร้อนแบบร้อนมากๆเลยนะคะ เฮ้ย ฝน ฝนก็เมื่อตอนเย็นน่ะ เหมือนจะตกก็ไม่ได้ตกนะคะ แต่พอตกมาตอนกลางวันก็คือร้อน ตอนนี้รู้สึกว่า เห็นข่าว เห็นข่าวว่าบ้านบางเยี่ยมก็มีคนติดโควิดเนาะ แล้วก็แถวบ้านอากาศก็มีคนติดโควิดนะคะ ตอนนี้ก็คือไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยได้นะคะ ได้อยู่แต่บ้าน แล้วก็ถ้าจะไปไหนมาไหนก็ได้ไปแต่ทางแบบนาว่าศรีสงครามอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราจะไปซื้อกับข้าวหรือว่าอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเราไปอากาศไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาปิดตลาดทั้งปิดตลาดทั้งแบบของค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ขาย คือส่วนมากถ้าขายก็จะเป็นแนวแนวแบบอยู่ข้างนอก อย่างโลตัสอะไรอย่างเงี้ยเปิดนะคะ เป็นโลตัสอากาศอะเปิด แต่ถ้าตลาดสดหรือว่า เป็นหมู่บ้านที่เขาติดอะค่ะ เขาก็จะปิด เนาะ แต่ทางเราเราก็จะเลี่ยงโดยที่ไม่ไปนะคะ เราจะไปโซนแบบนาว่าซะมากกว่าที่ยังแบบ ไม่เคยได้ยินว่ามีคนพบว่าติดอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนมากก็มีจะแบบเออมากักตัวหรืออะไรอย่างนี้ อย่างอย่างหมู่บ้านของนกเนี่ย อย่างบ้านของนกโชคดีตรงที่ว่าไม่ได้อยู่ข้างในหมู่บ้านด้วยนะ คือแบบมันออกมาทางแบบทางนอกที่จะไปทางหมู่บ้านอื่นนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะ ปลอดภัย ค่อนข้างแบบปลอดภัยมากมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราไม่ได้ไปสุงสิงกับคนที่เขาอยู่ข้างในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ คือมันดีตรงนี้แหละ เราอยู่ข้างนอกแบบข้างนอกที่มันไม่ใช่หมู่บ้านนะคะ ข้างในคือจะเป็นหมู่บ้านแบบติดติดติดกันเลย แต่บ้านนกเนี่ยมันจะอยู่ข้างนอกที่แบบติดถนนใหญ่ ติดกับทางที่จะไปหมู่บ้านอื่น ซึ่งมันไม่ได้มีแบบ เยอะอะไรเงี้ย บ้านค่อนข้างที่จะห่างกันอยู่นะคะ ถ้าถ้าถ้าจากที่พี่พี่ เอฟ ซี ได้เห็นเนี่ย คือมันจะอยู่ อ่าไม่ได้ติดกันมาก แต่ถ้าเข้าไปข้างในหมู่บ้านเลยจะแบบติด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 กันเลยนะคะ คือบ้านคนต่างจังหวัดก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ แต่ที่ติดนี่คือบ้านอ่าอากาศนะคะ ก็คือที่นกชอบไปตลาดอะค่ะ แต่พอรู้ข่าวเราก็ไม่ได้ไปตลาดเลยนะคะ เนาะเราก็ต้อง save ตัวเองนะคะ คือพอรู้ข่าวคือไม่ได้ไปเลยนะคะพี่พี เอฟ ซี จ้าก็คืออยู่บ้านแล้วก็ถ้าจะไปซื้อกับคงกับข้าวอย่างนี้ก็ไปซื้อแถวนาว่าหรือศรีสงครามอะไรอย่างนี้นะคะ หรือไม่ก็หาหม้อๆแม่ๆมีอะไรกินก็กินอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อย่างเมื่อวานนี้ก็กินทอดไข่เนาะเพราะเราไม่มีอะไร เพราะว่าเราไม่สามารถไปซื้อที่ตลาดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าไปได้ก็คือไปได้แค่โลตัสอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขามีมาตรการกันอยู่เนาะ แต่ว่าข้างในหมู่บ้านอากาศอะเขาไม่ให้เข้าเลยนะคะ ข้างในหมู่บ้านอากาศอะเพราะว่ามันอ่าเขาพบเชื้อคนเขาพบคนติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยปิด ไม่ให้เข้าเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศเนาะเราพูดอย่าพูดเรื่องเครียดหลายเราจะเครียด <laughs> ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะ ใส่แมสเว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ฉีดแอลกอฮอล์ เจลอะไรเงี้ยพกไปเลยนะคะ เป็นที่อะไรที่มันขาดไม่ได้จริงๆ โดยเฉพาะแมสค่ะ ปิดตลอดนะ เวลาเราอยู่กับคนหมู่มากนะคะ ทางที่ดีคือ อืม ถ้าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปซะดีกว่าเนาะ อยู่บ้านซะดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ แดดจ้า เช่นเคย เห็นไหม บ้านมันจะไม่ติดกันนะคะ อย่างแบบเนี้ย คือแต่ถ้าเป็นแบบในบ้านข้างในหมู่บ้านของนุกเนี่ย มันจะติดติดติดกันเลยค่อนข้างที่จะแออัดนะ เพราะว่า อ่า หมู่บ้านค่อนข้างจะเป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่นะคะ หมู่บ้านที่นก จังหวัดของนกเนี่ย ที่บ้านเกิดนกเนี่ย เป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่นะคะ ถึงจะไม่ใช่อำเภอเมืองแต่ก็ใหญ่อะคิดว่าใหญ่อยู่นะคะสำหรับอำเภอที่เป็นแบบชนบท แต่มันก็ไม่ได้ชนบทมากนะ เพราะว่ามีถนนติดบ้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ แต่อย่างอย่างเนี้ยเส้นเนี้ยจะเป็นไปหมู่บ้านอื่นนะคะ อย่างเมื่อวานเนี่ยนกก็ไปเส้นนี้ ต้องมาเส้นนี้เพราะว่าจะไปอำเภอนาว่าก็ไปเส้นนี้นะคะ ก็นกก็จะเดินไปที่บ้านอานะคะ เดี๋ยวนกก็จะเดินไปละ ไม่รู้ว่าวันนี้แม่อุ้ยไปนาหรือเปล่าโอเค เดี๋ยวนกเดินไปบ้านอาก่อนนะคะ นี่มาถึงแล้ว เห่ายังเจ้า ก็สีเห่า เจ้าก็มาถึงก็เห่าเลยนะคะพี่น้องเอ้ย สงสัยแม่อุ้ยไปนา อีกแล้วแม่อุ้ยกับอานะคะ อุ้ยก็นอน <laughs> นอนเอาขาสูงขึ้นด้วย นี่บรรยากาศ เจ้าก็นอนอยู่ <laughs> เจ้า เจ้านอนเหรอ ฮะ เจ้านอนเหรอ เอ้ยเอ้ยเอา เอา เอา เมื่อกี้ยังนอนซมอยู่เลยคุณนะบัวบัวน่ะ โอ้ เอออันหนูหิวเหรอ อันหนูหิวเหรอเจ้า ฮ ไอ้หิวเหรอ <laughs> ดูค่ะสันดิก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 อยู่ นอนเฝ้าพ่ออุ้ยแม่นบ่ นอนเฝ้าพ่ออุ้ยบ่ โอเคเดี๋ยวนกไปทำอะไรกินก่อนนะคะ มาค่ะกินข้าวนะคะมีเป็นปลาดุกทอด นี่ปลาดุกทอดนะคะ ปลาดุกทอดเด้อ แล้วก็มีแจ่ว จ้ำไปแล้ว <laughs> ที่มีแต่ว่าแจ่วตำใส่ขา แซ่บ ใส่ขาใส่ปลาแดกฮะ อร่อย นี่ว่าผมถ้าร้อน แต่ว่าคือเกินมาหน่อย เอฟ ซี ยังไม่ชินตากับนกรวบผมไหมนะ <laughs> มันก็อย่างนั้น นี่นะคะน้องปลาดุก หัว ถ้าทอดกรอบกว่านี้คือจะกินได้เลยนะหัวมัน มักแซ่บ แซ่บเลยค่ะ หัวปลาดุก ได้ทั้งตัวทั้งหัว ยกเว้นก้างนะเพราะมันไม่กรอบมาก แต่หัวมันเนี่ยกรอบ กรอบอยู่